คณะทนายความสำนักกฎหมายธรรมรังสี ขอขอบคุณดอกไม้ที่มอบเป็นกำลังใจให้สำนักกฎหมายธรรมรังสี อีกครั้งหนึ่งเป็นดอกไม้หลากสี แสดงออกถึงการมีหลากหลาย ความสวยสดงดงาม และรวมทั้งเป็นดอกไม้สด ถือว่าเป็นความจริงใจอย่างบริสุทธิ์ที่มอบให้สำนักงานทนายความของเรา โอกาสนี้ขอขอบคุณไว้เป็นอย่างสูงนะครับ สำหรับวันนี้สำนักกฎหมายทนายความธรรมรังสี ได้ทำหน้าที่ครบถ้วนสมบูรณ์ เป็นการสืบพยานจำเลยจบทุกปาก คดีนี้ท่านจะเห็นว่าเกิดเหตุเมื่อ 3 ปีมาแล้ว พยานหลักฐานฝ่ายโจทก์ก็มีจำนวนหลายปาก ฝ่ายจำเลยก็มีจำนวนหลายปาก ฝ่ายจำเลยก็นำพยานหลายปาก แต่ละประเด็น แต่ละข้อเท็จจริง แต่ละข้อกฎหมาย ที่เราพยายามจะใช้หักล้างพยานโจทก์ การดำเนินคดีจึงใช้เวลามานานเป็นปีๆ ครับ สำหรับวันนี้เป็นพยานปากสุดท้ายในเรื่องของพฤติกรรมของเด็ก เป็นอาจารย์ที่เชี่ยวชาญเกี่ยวกับพฤติกรรม แล้วก็นิสัยของเด็ก คำว่าเด็กก็คือเด็กอายุตั้งแต่ทารกถึง 6 ขวบ 7 ขวบ เป็นการมาแถลงข้อเท็จจริงให้เห็นว่าสิ่งใดๆ ที่เด็กอายุ 3 ขวบจะทำได้ในภาวะปกติ และในภาวะฉุกเฉิน ให้เห็นถึงความเป็นไปได้ว่าการกระทำต่างๆ สามารถเกิดขึ้นได้ ไม่ใช่เป็นไปทางเดียวครับ ก่อนหน้านั้นเราก็ใช้พยานหลักฐานเกี่ยวกับทางด้านนิติวิทยาศาสตร์ ด้านนิติเวช ด้านอดีตพนักงานสอบสวน รวมทั้งด้านนักกฎหมายที่เกี่ยวกับกรรมาธิการสภาผู้แทนราษฎรในปี พ.ศ. ที่เกิดเหตุ ซึ่งมีท่านสิระ เจนจาคะเป็นประธานกรรมาธิการ เป็นการเอาพยานทุกจุดทุกมุม รวมทั้งภาพถ่ายสถานที่ตั้งแต่จุดที่น้องออกจากบ้านและไปถึงจุดที่พบศพ เป็นภาพเคลื่อนไหว เพื่อให้ข้อเท็จจริงครบทุกด้านทุกองค์ประกอบ ทุกส่วน ให้เต็มในสำนวน ในการต่อสู้คดีของฝ่ายจำเลย เราตั้งอยู่สองประเด็น ประเด็นแรกเกี่ยวกับเรื่องข้อเท็จจริง ประเด็นที่สองเกี่ยวกับเรื่องข้อกฎหมาย คำให้การของจำเลยทั้งสองในด้านข้อเท็จจริง ก็พยายามจะให้เห็นว่าการเสียชีวิตผิดธรรมชาตินั้น ไม่มีการประทุษร้าย แม้จะตายผิดธรรมชาติ ก็ไม่มีผู้กระทำให้ตาย ส่วนข้อกฎหมายนั้น เราก็ต่อสู้ในเรื่องกระบวนการสอบสวนที่ชอบด้วยกฎหมาย ถึงจะมีอำนาจฟ้องจำเลยที่สองของผมได้ รวมทั้งจำเลยที่หนึ่งด้วยครับ ทั้งหมดทั้งมวลการดำเนินกระบวนพิจารณาคดีของศาลจึงใช้เวลาพอสมควร วันนี้เป็นวันสุดท้าย เราเคยยื่นคำร้องขอให้ศาลเดินประเชิญสืบ เมื่อเราเข้ามาคดีรับผิดชอบคดีตั้งแต่แรก การสืบพยานการนำพยานหลักฐานเข้าสำนวนหลายๆอย่าง ก็ทำให้ศาลมีข้อเท็จจริง เห็นสภาพพอจะเข้าใจสภาพโดยรวมของจุดที่น้องเดินออกจากบ้านและไปถึงจุดที่พบศพน้องสมบูรณ์แล้ว ท่านจึงงดการเดินเผชิญสืบ และศาลจึงได้นัดฟังคำพิพากษาวันที่ 31 ตุลาคม เวลา 10 นาฬิกา เนื่องจากว่าการนัดฟังพิพากษาทำไมถึงนัดเป็นนานหลายเดือน ก็ตามประมวลกฎหมายท่านต้องส่งให้ผู้บังคับบัญชาตรวจตามระบบตามระเบียบ รวมทั้งข้อเท็จจริง เอกสารพยานหลักฐานในสำนวนคดีนี้มีจำนวนมากครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นการต่อสู้ของเราทั้งข้อกฎหมายทั้งข้อเท็จจริงที่กล่าวมา เราก็ขอให้ศาลแถลงการปิดคดี โดยเราจะทำเป็นหนังสือสำนักกฎหมายธรรมรังสีจะทำเป็นหนังสือในนามของจำเลยทั้งสอง คือนายชัยพลวิภาและนางสมพรหลาโพ ขออนุญาตท่านไว้ 30 วันนับแต่วันนี้ คณะทนายความธรรมรังสีก็จะไปประชุมไปพิเคราะห์พยานหลักฐานในสำนวนที่ได้นำเสนอศาลไป แล้วก็แถลงการปิดคดีเป็นหนังสือภายใน 30 วัน เราก็ถือว่าในการต่อสู้ของเราได้กระทำกระบวนการตามกฎหมายทุกขั้นตอนสมบูรณ์แล้วนะครับ โอกาสนี้เชิญท่านทนายสงกา
ก็คืออย่างที่ท่านทนายสุรชัยแถลงแล้วนะครับว่า กระบวนการสืบพยานจำเลย ซึ่งเราได้สืบพยานจำเลย ต่อสู้ทุกประเด็นทั้งข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายนะครบถ้วนโดยสมบูรณ์แล้วนะครับ ทุกแง่ทุกมุมที่เป็นประเด็นในคดีไว้ แล้วก็ศาลก็นัด ท่านก็นัดสืบเรียบร้อยแล้ว จบวันแล้วครบถ้วนวันนี้นะครับ คือจบทุกปากวันนี้พยานจำเลยสืบมา ด้วยเหตุว่าคดีนี้มีพยานหลักฐานจำนวนมากนะใช้เวลาสืบพยานโจทก์นาน แล้วก็สืบพยานจำเลยนานพอสมควรนะครับ ส่วนจำเลยก็ สืบพยานจบครบถ้วนตามกำหนดนัดของศาลเสร็จสิ้นวันนี้นะครับ แต่คดีนี้นะคดีนี้ ในรายละเอียดของคดีเนี่ยนะ ทาง ทีมทนายธรรมรังสีก็แถลงมาตลอดว่าไม่อาจเปิดเผยได้ข้อเท็จจริงในคดีว่าเป็นยังไงบ้างนะแต่อย่างไรก็ตามขอขอบคุณทุกกำลังใจ นะฮะทุกกำลังใจที่เป็นกำลังใจให้ลุงพลป้าแตนและก็ทีมงานกฎหมายธรรมรังสีครับ ทีนี้ศาลนัดฟังคำพิพากษา 31 ตุลาคม 256 เวลา 10 โมงเช้าครับ ประมาณนี้นะฮะแถลงได้ประมาณนี้ครับ
เชิญลุงพลฮะ
ครับ ส่วนลุงพลเองนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับ ที่ ให้การสนับสนุนนะครับ ให้กำลังใจทีมงานทนายสำนักกฎหมายธรรมรังสีนะครับ ก็ถือว่าเป็นวันสุดท้ายนะครับในการสืบพยานนะครับฝ่ายจำเลย ก็ครบถ้วน ทุกประการนะครับ ต่อไปก็เป็นหน้าที่ของทีมงานสำนักกฎหมายธรรมรังสีนะครับ ได้ทำ จะต้องทำ แถลงเป็นคดีภายใน 30 วันตามกำหนด ที่ได้นัดกับทางศาลไว้นะครับ ลุงพลก็ขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ มาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในการ ดูแลนะครับทุกๆเรื่องทุกๆอย่างครับ ขอบพระคุณครับ
เชิญป้าแตนฮะ
ก็เหมือนลุงค่ะคือขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่ตั้งแต่ต้นจนถึงวันนี้ ทุกคนคอยสนับสนุนทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นทั้ง ทุกอย่างเลยนะคะบางทีค่าอาหารบางทีรายจ่ายทุกอย่าง FC ช่วย ลุงกับป้าทุกๆด้าน ไม่เคยทิ้งไปไหนเลยขอบคุณมากๆแล้วก็ขอบคุณทีมทนายธรรมรังสีนะคะนำโดยพี่เบิ้มแล้วก็นายสงกรานต์นะคะ แล้วก็ ทีมคุณหมอนะคะ เจนนี่จินนั่นนะคะก็คือ วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่สืบพยานหมดทั้งโจทก์ทั้งจำเลยก็คือ เรารู้สึกว่า ขอบคุณที่ ทำให้คือ ขอบคุณที่ทำให้ลุงกับป้าได้เจอทีมทนายที่ดี แล้วก็ทีมประสานงานที่ดีมากๆ เข้าใจว่าทีมทนายทุกท่านตั้งแต่เริ่มทำคดีมาต้องเหนื่อยต้อง นอนดึกต้องอะไรสารพัด แต่ก็คือ ทั้งมีทั้งสู้ทั้งในศาลด้วย แล้วก็ต้องคอย เจอกับประเด็นต่างๆมากมายเยอะแยะ แต่ว่าทางทีมทนายก็สู้แล้วก็ไม่เคยทิ้งลูกความเหมือนตอนที่ลุงกับป้าไปหาท่านใหม่ๆท่านบอกว่าหมอไม่เคยทิ้งคนไข้ อันนี้คือจนถึงวันนี้ท่านก็ไม่ไปไหนก็ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
อ่ะภาษาอังกฤษ อ่ะเชิญเจนนี่ภาษาอังกฤษครับ
So today is the final day of the trial for this case. Several witnesses testified in the courtroom during the proceeding. And finally, we already reached the trial summation. And we would like to report to everyone that everything proceeded smoothly as we expected in the courtroom.
อ่ะเจนนี่
And the verdict will be on 31st of October 2023 at 10
o'clock in the morning.
Morning. And lastly, I have to say that the name of Thammarangsi and Lumpon Patan, thank you for the supporter and every expense that have been supported. We really appreciate it. We still keep saying the same things that we saying at the first day. Lastly, we will do our best that we could. Thank you.
ขอย้ำอีกครั้งก็คือว่าการต่อสู้คดีของฝ่ายเรา ทั้งข้อเท็จจริงทุกมุมทุกประเด็นที่กล่าวอ้าง เราก็หักล้างด้วยพยานหลักฐาน เพราะคดีนี้ไม่มีประจักษ์พยาน ในการที่จะมายืนยันเห็นว่าจำเลยของผมกระทำผิด โดยเฉพาะเช้าวันที่ 11 ขณะเกิดเหตุ ที่น้องหายตัวไป รวมทั้งข้อเท็จจริงเกี่ยวกับความเชื่อในชุมชนชนบท เรื่องความเชื่อในชนเผ่า เรื่องความเชื่อในการดื่มน้ำสาบาน เรื่องความเชื่อในไม้ค้ำผี หลายอย่างหลายมุมเรานำพยานหลักฐานมาหักล้าง รวมทั้งข้อเท็จจริงเกี่ยวกับด้านเชี่ยวชาญ ด้านผู้มีความเชี่ยวชาญต่างๆ ดังที่กล่าวไปแล้วนำเรียนไปแล้ว ทั้งนั้นก็ยังมีข้อกฎหมาย เราก็หักล้างด้วยเหตุและผลและด้วยข้อกฎหมาย ซึ่งผู้มากประสบการณ์ในการทำสำนวนมาหักล้างในเรื่องข้อกฎหมาย ประกอบถึงคณะกรรมาธิการของกระบวนการยุติธรรม กรรมาธิการสภาผู้แทนราษฎร เกี่ยวกับข้อกฎหมาย การยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน เราเชื่อว่าเราได้หักล้างพยานโจทก์ไว้ทุกมุมทุกข้อทุกประเด็นครบถ้วนแล้ว เราจึงจะแถลงการปิดคดีภายใน 30 วันเป็นหนังสือ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณกำลังใจ ขอขอบคุณผู้ติดตาม ขอขอบคุณทุกๆคนทุกๆท่าน ที่ได้มอบความไว้วางใจและมอบกำลังใจแก่สำนักกฎหมายธรรมรังสีครับ ก็ขอเป็นห่วงอีกครั้งว่าความรักความสามัคคี เป็นสิ่งที่บริสุทธิ์ที่พวกเรามีต่อกันนะครับ และก็เนื่องจากว่าเข้าสู่ฤดูฝนเต็มที่แล้วขอให้ FC ทุกท่าน และขอให้ผู้ส่งกำลังใจทุกคนจงรักษาสุขภาพ และขอให้ทุกท่านประสบสุขโชคดีทุกเมื่อทุกวันเทอญขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ
31 ตุลาคม 10 โมงเช้าครับ ครับผม 31 ตุลาคมครับ
31
ทำอะไร
3
ฟังครับและ
ฟังคำพิพากษาครับเวลา 10 นาฬิกานะครับ
เยี่ยม
10 โมงเช้านะครับดอกไม้จากคุณอะไรครับ
มาจากคุณเลยขอบคุณ
นายงอครับผม
มันมีใครอีกบ้างคะ
จากใครบ้างจากใครบ้าง
ขาวแดง
ทั้งหมดนี้ของใครบ้าง
สีชมพูสีม่วงเป็นของ
นมัสดา
ครับ
ครับ
พัฒสดา
พัฒสดา
พัฒสดาอิสระ
ขอบคุณมากขอบคุณมากโอเคปิดกล้องแล้วนะ
อิสระ
ฟังไว้เลยแต่
อ่ะลุงจิม
โอเคครับโอเคครับ
จบแล้วครับจบแล้ว
จะลืมไมค์กัน
เราจะต้องแวะนิดๆ